วันนี้มาปล่อยเต่า ปล่อยเต่าที่สระตัวเอง นะ เต่าน้อย เต่าน้อยนะคะ ไปเจอกำลังข้ามถนนอยู่กลัวรถเหยียบนะคะ ก็เลย ก็เลยเก็บมาด้วย เก็บน้องมาด้วย แล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่สระของเรา เพราะสระของเราก็จะมีอาหารพวกผักบุ้งนะคะ ผักกระเฉดน้ำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีแหล่งอาหารอยู่ นะคะ นี่ค่ะปล่อยเขาลงตรงนี้ ดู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  น่ารักเชียว
ว่ายว่ายว่าย
น่ารักเชียว น่ารักเนาะน้องแพรเนาะ โผล่หัวน้อยๆมาละ อืม โผล่หัวมาแล้วที่ไหนนะ เต่าน้อยวะ
หันหลังหันหลังหันหลังลงน้ำดีกว่าอ๋อมันนอนในพัก
น้องแพรเลยตั้งชื่อว่าอะไรนะ
ตุ๊กตุ๊ก
อ่า ตุ๊กตุ๊ก เจ้าเต่าน้อยตุ๊กตุ๊กโผล่หน้ามา
โผล่หน้ามาด้วย
โผล่หน้ามาดูจ้าเอตุ๊กตุ๊ก
ชีดหน่อยชีดหน่อย
อืมอืมอืม โอเค น่ารัก
วิ่งมองกล้องด้วย
มองกล้องสบตาสบตาหน่อย ตุ๊บตุ๊บสบตาหน่อยอ่ะเคลื่อนมาละ เคลื่อนมาละ มาละ เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ น่าจะชอบเนาะ
อือฮึ
ดูทรงน่าจะชอบแหละ อืม ดู อ่ะ ไต่ลงน้ำละไต่ลงน้ำ
ไปแล้ว
อ้าว โอเค หวังว่าตุ๊บตุ๊บคง happy เนาะแพรเนาะ
อืมตุ๊บไปแล้ว
ข้ามข้ามสะพานไปละ ลอดใต้สะพานมาแล้ว
อย่าไปตายน้องไปดูนิ่งเดี๋ยวมันจะไปเองมันจะไปเองตรงนั้น
ดูดูสิดูสิ จะโผล่มาทางนี้ป่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ใต้สะพานแล้วมั้ง
ตุ๊กตุ๊กน่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะ
หาไม่เจอ ลงไปน้ำลึกแล้วมั้ง ใช่ไหม ลงไปละ มุดลงไปละ
ไหนไหนไหน
อืม ลงไปแล้วแหละ ไม่เจอละ หวังว่าคง happy ในคลองเนี่ย โอเค ในคลองบ้านเราเอง
ค่ะ
เมื่อเช้าตัวให้อาหารแล้วใช่ไหม
ให้แล้ว